สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีวันจันทร์กันเช่นเคยครับแต่ว่าวันจันทร์นี้โคตรพิเศษนะครับเพราะว่าเป็นวันจันทร์ที่มีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้เปิดแล้วนะครับเปิดหน้าจอล็อกอินเข้าเกมมาเนี่ยจะได้500 point นะครับนี่คือ eFootball Point นะครับผมเป็นสกุลใหม่ในเกมนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเอา point นี้เนี่ยไปแลกไอคอนได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูคลิปนี้ให้จบนะฮะผมจะอธิบายทั้งหมดเลยนะครับเนื่องจากระบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหม่นะครับแล้วก็เป็นแคมเปญที่ดีมากๆเลยนะครับเราสามารถสะสมแต้มหรือ eFootball Point ตัวนี้นะครับไปแลกนักเตะตำนานหรือว่า Iconic Moment ได้โดยไม่ต้องใช้ทองไปลุ้นเปิดเลยนะฮะท่านผู้ชมสุดยอดมากๆเลยนะครับไม่เคยมีมาก่อนเลยนะฮะสำหรับใครที่ทำการผูก Konami ID ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีแคมเปญได้ตัว eFootball Point พิเศษด้วยนะครับเดี๋ยวเราดูกันแบบสดๆทีละหน้าจอนะครับท่านผู้ชม อ่ะมีข่าวสารอะไรบ้างครับนี่ฮะล็อกอินแคมเปญที่เราได้ 500 eFootball Point ไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเห็นไหมฮะวันที่1นะครับผมได้ 500 eFootball Point วันที่ 2 2,000 GP วันที่ 3 ก็ได้อีก 1,000 eFootball Point ไล่ไปจนถึง 7 วันนะครับผม eFootball Point นี้นะครับนอกจากการได้มาจากการล็อกอินแคมเปญได้มาจากการผูก Konami ID แล้วเรายังหาได้จากการเล่น Match Day ด้วยนะครับผมนี่จะแบ่งเป็นยก 1 ยก 2 นะครับเดี๋ยวเราไปดูในหน้าจอ Match Day นะครับมาดูในข่าวสารก่อนนะครับแล้วยังมีแคมเปญครบรอบ 25 ปีแจก Featured Players ด้วยนะครับท่านผู้ชมสัปดาห์นี้ก็เป็นของขวัญจากเมสซี่นะครับจะแจก Featured Players ของยูเวนตุสนะครับแล้วยังสามารถเล่น Rookie Challenge นะครับผมได้ตำนาน Legend Player ฟรีด้วยนะครับอันนี้ในหน้าข่าวสารนะเดี๋ยวเราไปดูของจริงในแต่ละเมนูนะครับท่านผู้ชมสำหรับ eFootball Point โปรแกรมแคมเปญเนี่ยผมเข้าใจว่าผมพูดในคลิปนี้น่าจะเข้าใจกันเกือบทุกคนแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็กดเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Konami เพิ่มเติมได้เลยนะครับแต่ว่าคลิปนี้ดูให้จบก่อนนะครับทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับได้มาจากการล็อกอินได้มาจากการผูก Konami ID แล้วก็ได้มาจากการเล่น Match Day 3 ช่องทางเท่านั้นเองนะฮะท่านผู้ชมง่ายๆครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูแต่ละหน้าจอกันดีกว่าครับข่าวสารยังไม่หมดครับนี่เป็นสัปดาห์แรกนะครับของขวัญจากเมสซี่นะครับเนี่ยฮะสัปดาห์แรกเป็นยูเวนตุสนะครับสัปดาห์ถัดไปเป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับเป็น Featured Player หมดเลยนะครับชาลเก้04อาร์เซนอลโรม่าบาร์เซโลนาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเซลติกแล้วก็กาลาตาสลายนะครับผมแจก feature สัปดาห์ละ 1 ใบนะครับท่านผู้ชมอ่ะสำหรับสาระสำคัญของกิจกรรมรอบนี้บนหน้าข่าวสารก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราไปดูกันที่เมนูจริงๆนะครับจะได้เห็นภาพกันมากขึ้นนะครับอ่ะผมรับมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ 10,000 eFootball Point กับ 500 eFootball Point สำหรับการล็อกอินนะครับก็จะได้เบื้องต้นประมาณนี้นะฮะรวมถึงตัว Special Agent ของ Featured Players จากเมสซี่ด้วยนะครับ รับให้เรียบร้อยครับ บางคนก็ถามต่อว่าแล้วเอา eFootball Point ไปแลกยังไงครับ ให้ท่านผู้ชมกดไปที่รูปตะกร้าด้านขวามือบนนะฮะ กดเข้าไปเลยนะครับผมคล้ายๆกับการเติม cash นะครับ แล้วก็จะมีเมนูที่ชื่อว่า Redeem Points นะครับผมกดเข้าไปด้านขวามือตรงนี้นะฮะ นี่คือเมนูที่เราเอาไว้ใช้แลกของรางวัลนะครับ มันก็จะมีอยู่ 3 ประเภทนะครับ มี Players คือนักเตะนี่แหละครับ Feature Players ICONIC Moment เรามาแลกได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่า ICONIC Moment ค่อนข้างใช้แต้มเยอะนะครับ สำหรับใครที่อยากจะแลกตอนนี้นะครับ รู้สึกว่าเว็บของ Konami จะมีปัญหาอยู่นะครับ ถ้ากดเข้าไปแล้วมัน error ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปล็อกอิน Konami ID ด้วยนะครับท่านผู้ชม เมนูการแลกของรางวัลก็อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมน่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับไม่เปลืองทองด้วยนะครับ อันต่อมาก็จะเป็นชุดแข่งนะครับผมตอนนี้มีของบาร์เซโลนาในช่วงวัยยุค 2008 2009 นะครับ 2,000 point นะครับ แล้วก็ไอเทมนะครับ ก็มีทั้งไอเทมเพิ่ม skill แล้วก็ไอเทมเพิ่มตำแหน่งนะครับผมสำหรับตอนนี้รู้สึกว่าระบบการกดแลกของรางวัลจะมีปัญหาอยู่นะครับ ถ้ากดเข้าไปแล้ว error ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ตอนนี้ยังเป็นช่วงต้นอยู่นะครับท่านผู้ชมก็สะสมแต้มไว้ก่อนนะครับผมถ้ามีปัญหาไม่ต้องแปลกใจครับเป็นทุกคนครับอ่ะทีนี้เรามาเช็คกันก่อนนะครับ นอกจากล็อกอินแล้วเราได้ point นะครับ นอกจากการผูก Konami ID แล้วเราได้ point นะครับ แล้วเรายังสามารถได้ point มาจากการเล่น Match Day นะครับผมเข้าไปดูที่ Match Day นะครับ ช่วงนี้เนี่ยมีอีเวนต์เพียบเลยฮะเนี่ยครับได้ทั้งหมดเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับผมใครขยันก็เข้าไปเล่นให้หมดนะครับ มีเวลาอีก 2 วันนิดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปดูนะฮะว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะครับอ่ะ เรตติ้งของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันนะครับ แล้วเราก็เลือกฝั่งนะครับ ผมจะเลือกฝั่งเรอัลมาดริดนะครับ กดเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเล่นออนไลน์เล่นกับคนอื่นนะครับ กดดูที่ Event Details นะครับผมดูด้านล่างนะครับ นี่เป็นรายชื่อของรางวัลนะครับ มันก็จะเป็นขั้นบันไดไปนะครับ เงื่อนไขของMatch Day เป็นเหมือนทุกๆรอบอยู่แล้วนะครับเนี่ยฮะได้ 200 point นะครับผม เล่นแค่แมตช์เดียวแหละ เล่นแค่แมตช์เดียวก็ได้ 200 point eFootball point เลยนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องเล่นเต็มทั้ง 5,500 ก็ได้นะครับเนี่ยครับเล่นทั้งหมดเลยนะครับ เล่นอย่างน้อยถ้าเกิดไม่มีเวลาเนี่ยเล่นอย่างละ1แมตช์ก็ได้นะครับ ก็ได้ point แล้วนะฮะสำหรับ eFootball point นะครับเนี่ยได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ เลือกฝั่งครับ อันนี้เป็น preset team นะครับ ก็เป็นทีมที่เกมตั้งมาให้นะครับ หรือว่าจะใช้ทีมของเรานะครับ ถ้าเกิดใครขยันก็จะได้ทองด้วยนะครับ ได้ MyClub Coin ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ไอเทมอื่นๆด้วยนะฮะเนี่ยครับ เล่นสัก1แมตช์นะครับ ก็ได้ eFootball Point แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครขยันก็เล่นมากขึ้นนะครับ ก็ได้ทองด้วยนะฮะท่านผู้ชม สุดยอด นอกจากนี้ยังไม่หมดนะครับผมช่วงนี้ยังมีอีเวนท์ที่แจกตำนานฟรีที่เป็น Legend Player การ์ดสีเหลืองด้วยนะครับผมอันนี้ก็เคยมีมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับ เข้าไปที่ Rookie Challenge นะครับผมเข้าไปเล่น1แมตช์นะครับไม่ว่าเราจะชนะเสมอหรือแพ้นะครับ เราก็จะได้ไอเทมSpecial Exchange นะครับผมเอาไว้เปิดตัว ตำนานการ์ดสีเหลืองฟรี 1 ใบนะครับท่านผู้ชมเข้าไปเล่นกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะแพ้เสมอหรือชนะนะครับผมก็ได้ทุกคนนะครับ ได้คนละ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับอ่ะสำหรับกิจกรรมใหม่เนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรคืบหน้าหรือว่ามีรายละเอียดเพิ่มเติมผมจะมาทำคลิปเพิ่มเติมนะครับต่อจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะเปิด Featured Players กันนะครับท่านผู้ชมอันนี้ของฟรีนะครับที่เราได้รับนะครับผมในสัปดาห์แรกก็เป็น Featured Players ของยูเวนตุสนะครับสัปดาห์ต่อๆไปก็จะมาจากสโมสรอื่นด้วยที่ผมบอกในต้นคลิปนะครับท่านผู้ชมสัปดาห์แรกก็ได้ดีบาร่าไปนะครับอ่ะทีนี้เราจะมาเปิด Featured Players Club Selection กันนะครับเริ่มต้นที่เรอัลมาดริดก่อนเลยนะครับจัดไปฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับใครก็ได้ครับวันนี้ผมจะเปิดให้หมดนี่แหละครับ4สโมสรนะครับสโมสรละ3ใบนะครับเปิดให้หมดเลยครับ ครั้งแรกนะครับเรอัลมาดริดครับ แนวรับน่าสนใจครับ ขายเอ่ย เท้าซ้ายสตั๊ดเหลืองครับอาเซนซิโอครับเบอร์11ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับถึงทองผมอาจจะมีน้อยแต่ผมเปิดทุกสัปดาห์อยู่แล้วครับ <laughs> ใจมันรัก <laughs> หมดก็เติมครับ อุดหนุนเกมเขาหน่อยฮะ จะสลับกันไปนะครับนี่ครับมี4สโมสรนะครับ ครั้งที่2ผมขอเปิดที่ยูเวนบาเยิร์นก่อนแล้วกัน บาเยิร์นก่อนแล้วกันนะครับ ผมอยากได้ อัลฟอนโซเดวิสมากครับ จะได้หรือเปล่าวันนี้ครั้งแรกครับของบาเยิร์นนะครั้งแรกของบาเยิร์นนะครับ ขายเอ่ย เปิดให้หมดนี่แหละได้หน่อยครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตัวนี้ก็เหนียวครับ ครั้งที่2ผ่านไปครับเปิดหมดนี่แหละฮะมีทองเหลือแค่ 1,800 ครับแต่จะเปิดให้หมดนี่แหละครับ4สโมสรนะ <laughs> ทองร้อนทองร้อนอยู่กับตัวและทองร้อนครับต่อไปยูเวนตุส นำทัพมาโดย CR7 ครับได้ใครไม่รู้ครับแต่ว่าเปิดแน่นอน มา อยากได้แนวรับก่อนนะครับตอนนี้ ชิลินี่เหรอ เท้าขวาเบอร์5ใครเนี่ย ใครวะ อาตู จำเบอร์ไม่ได้ครับอาตูเด็กเก่าบาซ่า อ่ะสลับกันไปครับ แอตมาดริดบ้าง ครั้งแรกของแอตมาดริดครับ สเปนอยู่แล้วแหละ23โอ้จำเบอร์ไม่ได้ครับ23กดไปเลย ทิปเปียครับ แบ็คขวาเอ้ยแบ็คขวา ผมว่าเปิด4สโมสรรอบนี้เนี่ยทำทีมชุดหนึ่งเลยได้เลยนะผมได้ประตูและแบ็คซ้ายแล้ว <laughs> บนกลับมาที่เรอัลมาดริดครับ โอ้โหคาเซมิโร่นี่พลังนำเลยนะ เรอัลมาดริด แต่ว่าเวลตันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ โมดิสครับเบอร์10ลูก้าโมดิส playmaker ตัวต่ำโอ้โหหน้ายังกระหนุ่มอยู่เลยนะแต่อายุเยอะแล้ว <laughs> หน้ายังกระเด็กละอ่อนเลย มายังเก่าเกมอยู่นะครับโมดิส ต่อไปใครดีวนกลับมาที่บาเยิร์นแล้วกันครับ บาเยิร์น เปิดหมดนี่แหละ ทองหมดค่อยว่ากันอีกทีนึงฮะ เอาสนุกไว้ก่อน บาเยิร์น เดวิส เท้าซ้าย อ๋อ ซาเน่ครับซาเน่ซาเน่ โอเคโอเค ขอแค่อย่าซ้ำครับขอแค่อย่าซ้ำ ชอบแบบเปลี่ยนไปเรื่อยอะผมมีนักเตะใหม่ผมก็เปลี่ยนไปเรื่อยผมไม่ได้แบบยึดติดกับนักเตะคนนี้ตำแหน่งนี้ต้องคนนี้นะฮะผมทดลองทดสอบไปเรื่อยๆนะครับ เวลารีวิวจะได้มีความรู้มาแนะนำทุกคนนะครับเท้าขวาครับบาเยิร์นอีกรอบหนึ่งแล้วกันให้หมดไปเลยครับกราบี้ ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับบาเยิร์น ได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวาเลยเยี่ยม บาเยิร์นครบ3ครั้งเรียบร้อยเลยนะครับไม่ซ้ำเลยนะครับ ต่อไปครับเรอัลมาดริดครั้งสุดท้ายครับ ได้โมดริชกับอาเซนซิโอไปแล้วนะครับเรอัลมาดริด กองหน้ารู้สึกจะยังไม่ได้กองหน้าเลยนะ เท้าซ้าย ผิวสี23รู้สึกจะเป็นแบ็กซ้ายครับเมนดี้ แบ็กขวาได้แล้วแบ็กซ้ายได้แล้วโอ้โหผมว่าการเปิด4สโมสร12ใบในวันนี้เนี่ยผมน่าจะทำได้ชุดหนึ่งเลยนะคือทำได้ครบ11ตัวจริงเลยหรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องมาดูกันครับ แต่ว่าเซนเตอร์แบ็กยังไม่มีเลยนะ <laughs> ยูเวนตุส มาเท้าขวา เซนเตอร์แบ็กหน่อยเซนเตอร์แบ็กหน่อยเบอร์5เบอร์เฮ้ย อาตู ซ้ำและซ้ำและซ้ำและ ยูเว่อีกใบหนึ่งครับ ซ้ำหนึ่งใบแล้ว ยูเว่ ชึบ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 เท้าขวา13ครับ ดานิโลแบ็คขวาซ้ำอ่ะเซนเตอร์แบ็กก็ยังไม่ได้เลยนะ เซนเตอร์แบ็กยังไม่ได้เลยนะครับ ได้ดีบาร่าของฟรีไปแล้วด้วยนะครับ ต่อไปครับ แอตมาดริดเหลือ2ใบครับเหลือ2ครั้งนะครับ หมดแล้วเปิดให้หมดนี่แหละ จะเหลือไว้ทำไม เท้าขวา เซนเตอร์แบ็กหน่อยเบอร์5เบอร์5 DMF ครับต่อเลล่า ครั้งสุดท้ายของแอตมาดริด เหลือ900ทองนะครับ เปิดให้หมดนี่แหละ เดี๋ยวต้องไปเล่น match day นะครับอย่างละ1ครั้งนะครับ1แมตช์ก็ได้ point แล้วนะฮะอย่าลืมนะครับมีเวลาแค่2วันนะครับ เบอร์5น่าคุ้นๆครับ ก็น่าคุ้นสิได้ไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับซ้ำ <laughs> ซ้ำครับสรุปซ้ำอาตูกับตอเรล่าครับ ซ้ำ2ใบครับ2คนหมดแล้วครับ หมดแล้วหมดแล้วหมดเขตวันพฤหัสนี้นะครับท่านผู้ชม โอเคครับรอบนี้ก็ถือว่าเป็นอัปเดตแคมเปญครั้งใหญ่ที่น่าสนใจนะครับผมทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับตอนแรกนึกว่าบน mobile จะไม่มีแคมเปญนี้แล้วนะครับสุดท้ายก็มาจนได้ครับเดี๋ยวจะน้อยหน้ากันนะครับท่านผู้ชมเอาละครับใครเปิดได้ตัวอะไรนะครับผมก็คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับได้สิ่งที่อยากได้หรือเปล่าครับผมสำหรับแคมเปญนี้นะครับผมใครมีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับอยากให้ทำคลิปแบบไหนอธิบายเพิ่มเติมสำหรับแคมเปญใหม่นี้นะครับก็คอมเมนต์แนะนำกันได้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ